โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตต้น Senna ให้ดูนะครับ หลังจากที่อัปเดตไปรอบที่แล้ว อัปเดตไปรอบที่แล้วก็คือ ตอนนั้นที่บอกว่างอกไป6ต้นนะครับ หลังจากที่ถ่ายเสร็จและอีกวัน2วันก็มีต้นนี้งอกขึ้นมาเป็นต้นน้อยๆนี่ ก็รวมทั้งหมดได้7ต้นครับจาก22เมล็ด ให้ดูว่าตอนนี้โตเป็นถึงไหนละ ประมาณตีว่า4สัปดาห์1เดือนนิดๆแล้วกันครับ คือถ้ามาสภาพเนี้ยคือแข็งแรงเริ่มแข็งแรงแล้ว รอดแล้วครับ ชุดนี้ผมก็จะปล่อยไปก่อนครับ ยังจะไม่ขลิบยอดอะไรรอให้ได้ ไซส์อีกสักนิดหนึ่งค่อยมาแต่ง แต่ให้ดูชุดเก่า ที่เพาะไว้นานมากแล้วครับ จริงๆที่บอกว่า พอได้ ไซส์ลำต้นเซนหนึ่งผมก็จะ แยกกระถางครับ แต่นี้ก็ยังไม่ได้แยก ปล่อยไปก่อน เห็นไหมว่า แต่ชุดนี้ผมขลิบยอดบ่อยครับ พอขึ้นมาก็ขลิบขึ้นมาก็ขลิบเห็นไหม เขาลำต้นเขาจะล่ำขึ้นเรื่อยๆ เห็นชัดหรือเปล่า ให้ดูก่อนว่าต้นเนี้ย ต้นนี้คือไซส์เนี่ยครับ มาไซส์นี้ผมตัดยอดเลย วิธีการที่ทำให้เขาขึ้นเป็นแตกยอดตัว V แบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะลองแต่งได้เลย ก็คืออันเนี้ยผมตัดตรงนี้เลย นะ ขีดให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะกะไม่ถูก ตัดตรงนี้เลยครับ แชปนี้เลย กิ่งใหม่เขาก็จะแตกออกตามเนี่ยครับ ตรงใบเลี้ยง 1 2 ก็เป็นคู่ ชิปนี้เลยนะ แต่ว่ากว่าพอตัดไปเนี่ย กว่าเขาจะฟื้นก็ใช้เวลาสักพักเลยครับ เขาก็จะหยุดการเจริญเติบโต แล้วก็ ใช้เวลากว่าเขาจะแตกยอดใหม่ แต่พอแตกแล้วก็จะเป็นทรงนี้เลย ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน แต่ว่า เห็นไหมว่า ไม่เท่ากัน กิ่งนี้กลายเป็นว่าล่ำกว่า <laughs> แขนไม่เท่ากัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็ผมขีบเรื่อยๆ พอขึ้นมายอดหนึ่ง สมมติว่ายอดเขาแตกใหม่ ผมก็จะ ขีบ เล็มปลายออกให้เหลือ ตัวกิ่งนี้ไว้ เวลาเขาแตกก็จะแตกยอดมาตรงนี้ครับ แต่ต้นนี้ไม่ไปไหนเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พอยอดมายอดขึ้นมาก็เหี่ยวยอดขึ้นมาก็เหี่ยว ลำต้นก็เลยผอมมาก แต่ว่าก็ปล่อยไปก่อน เลยยังไม่ได้แยกครับ เพราะว่าไม่มีพื้นที่แยก ใครเพาะมาเป็นยังไงลองอัปเดตกันนะครับว่างอกได้กี่ต้นเพาะไปกี่เมล็ด ที่บอกครับเมล็ดแกะเปลือกเนี่ย อัตราการงอกก็เท่าที่เห็นครับ ประมาณตีว่า สัก 30-40% ละกัน ส่วน ถ้าเป็นเมล็ดที่เคยเพาะ ไปก่อนหน้านี้คือเป็นเมล็ดแบบไม่แกะเปลือกนะครับ นั้นเนี่ยลงเพาะ5จริงๆอะงอกทั้ง5เลย แต่ว่ามีต้นหนึ่งเผือกเลยนะ ก็เลย ยุบไป และอีกต้นหนึ่งก็งอกมาแต่ว่า เขา ไม่หลุดสะบัดตัวเปลือกไม่หลุด ยอดก็เลยเน่า ก็เลยเหลือแค่3แต่อัตราการงอก 100% เลยครับ โอเคครับ